สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะ สัปดาห์ที่ 39 หน่วยสีสันสดใสนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องประโยชน์และโทษของสีและวรรณะของสีกันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆค่ะ เรียนรู้เรื่องโทษของสีนะคะ โทษของสีแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ โทษที่สีจากธรรมชาติเป็นสีจากพืชดอกไม้ผักผลไม้นั่นเองนะคะ 2 สีสังเคราะห์หมายถึงสีที่มนุษย์สร้างขึ้นจากสารเคมีนั่นเองนะคะ สี2ประเภทนี้จะแตกต่างกันตรงที่สีธรรมชาติจะปลอดภัยกว่าสีสังเคราะห์นั่นเองนะคะ เด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะว่าสีสังเคราะห์ทำให้เกิดโทษอย่างไรแก่ร่างกายของคนเราบ้างนะคะ สีสังเคราะห์จะพบมากในอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแปรรูป อย่างเช่นลูกชิ้น ขนมลูกอมต่างๆ ที่มีรสชาติและสีสันสดใสนั่นเองนะคะ น่ารับประทาน แต่จริงๆแล้วสีเหล่านั้นทำมาจากสีสังเคราะห์ ขึ้น ซึ่งถ้าเด็กๆได้รับประทานในปริมาณที่มากและกินทุกๆวันอาจจะทำให้เด็กๆท้องเสีย อาเจียน หรือทำให้เกิดอาการเวียนหัวฉับพลัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเด็กๆในการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนกับสีสังเคราะห์ เด็กๆสามารถเลือกรับประทานได้โดย เลือกอาหารที่ทำมาจากสีธรรมชาติ มีส่วนผสมของสีธรรมชาติ หรือเลือก ซื้อของในร้านที่ติดป้ายไว้ไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่มีสารปนเปื้อน แต่และก็รับประทานใน ที่ปลอดภัยและก็ พิจารณาให้ดีก่อนนะคะว่ามันมีสารปนเปื้อนหรือไม่ หรือ ถึงมีก็แต่ก็มีน้อย แต่เราก็ยังสามารถเซฟร่างกายเราได้นะคะ ไปดูต่อที่เรียนรู้ด้วยประโยชน์ของสีบ้างนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆเห็นอะไรคะ สายรุ้งใช่ไหมคะ เด็กๆสายรุ้งมีสีสันสดใสไหมคะ สดใสสวยงามและน่าดูด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆเด็กๆลองคิดตามคุณครูนะคะว่าถ้าสมมติว่า สายรุ้งที่เด็กๆเห็นอยู่เนี่ย วันหนึ่งมันไม่มีสีขึ้นมา มันจะเป็นแบบไหน มันจะเป็นรู้สึกยังไง ถ้ามันเป็นสีขาวดำแค่นี้เด็กๆ คิดว่าโลกของเราจะดูและรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ หม่นหมองใช่ไหมคะ รู้สึกเศร้าใช่ไหมคะ หดหู่ เพราะว่าประโยชน์ของสีคือช่วยให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีผลต่อทางด้านอารมณ์ของเราทำให้เรารู้สึกสดชื่นร่าเริงเบิกบานและรู้สึก ว่าสีเนี่ยแต่งเติมให้โลกของเรานั้นมีสีสันสวยงามสดใสอย่างเช่นดอกไม้ต่างๆหรือ พืชผักผลไม้ต่างๆที่เราเห็นเป็นสีส้มสีแดงสีเขียวต่างๆมันดูแล้วมันก็น่ารับประทานใช่ไหมคะถ้าวันหนึ่งมันกลายเป็นสีขาวดำนะคะเด็กๆมันก็ไม่น่ารับประทานใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นประโยชน์ของสีโดยตรงก็คือส่งผลต่ออารมณ์ของเราอีกอย่างนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือสีที่อยู่ในอาหารจำพวกผักและผลไม้จะมีวิตามินแฝงอยู่ในนั้นอย่างเช่น สีส้มนะคะสีส้ม ที่ได้จากแครอทนั่นเองนะคะก็จะมีวิตามินที่เรียกว่าเบต้าแคโรทีนนะคะช่วยป้องกัน จอประสาทตาและส่งเสริมให้ตาของเรานั้นมองเห็นได้อย่างชัดเจนนี่คือประโยชน์ของสีสันนั่นเองนะคะนอกจากจะทำให้โลกสดใสและยังส่ง เสริมทางอารมณ์และทำให้เราได้รับวิตามินและประโยชน์ต่างๆในผักในผลไม้นั้นได้ด้วยใช่ไหมคะเด็กๆต่อมาเรามาดูที่วรรณะของสีกันบ้างนะคะ วรรณะของสีคืออะไรเราไปดูกันนะคะ สีวรรณะของสีคือสีที่ทำให้รู้สึกร้อนหรือเย็นนั่นค่ะในวงจรสีจะมีสีร้อนทั้งหมด7สีและสีเย็นทั้งหมด7สีแบ่งออกเป็น2วรรณะคือ วรรณะร้อนวรรณะร้อนประกอบด้วยสีต่างๆด้วยกันก็คือ สีเหลืองสีส้มเหลืองสีส้ม สีแดงส้ม สีแดงแล้วก็ ม่วงแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูที่สีวรรณะ เย็นบ้างนะคะสีวรรณะเย็นได้แก่สีม่วง สีม่วงน้ำเงิน สีม่วง สีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีน้ำเงินเขียวสีเขียวแล้วก็สีเขียวเหลืองนั่นเองนะคะส่วนสีต่างๆนี้ก็จะบอกความรู้สึกได้เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ วรรณะร้อนถ้ามองแล้วบางคนรู้สึกอย่างเช่นเด็กๆนึกถึงอะไรคะวรรณะร้อนอย่างเช่น ที่สีที่โชว์อยู่ตรงนี้คือ สีเหมือนพระอาทิตย์เลยใช่ไหมคะพระอาทิตย์รู้สึกยังไงร้อนใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าสีเย็นก็หมายถึงสีฟ้าสีน้ำทะเลใช่ไหมคะใช่เลยใช่ไหมเด็กๆเห็นใช่ไหมคะแล้วก็สีเขียวเป็นสีของต้นไม้ดอกไม้รู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะก็อาจจะรู้สึกว่า เย็นสบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าสีมีทั้งประโยชน์และโทษมากมายใช่ไหมคะแล้วก็มีประโยชน์มากมายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัด ใบงานศิลปะเราบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูให้เด็กๆกากบาททับภาพที่ต่างจากพวกนะคะแล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ ต่อไปดูแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานคำว่าของเล่นค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ ขอองอของ ลอเอนอเลน เลนไม้เอกเล่น ของเล่น ของเล่นสะกดว่า ขอองอของ ลอเอนอเลน เลนไม้เอกเล่น ของเล่นนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษบ้างนะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษวันนี้เขียนคำว่า woman woman แปลว่าผู้หญิงนั่นเองนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ W O M A N woman แปลว่าผู้หญิงค่ะ W O M A N woman แปลว่าผู้หญิงค่ะ ต่อมามาดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์บ้างนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข 89 อาราบิก 89 ไทย และก็คำว่า 89 ค่ะ 89 อาราบิก 89 ไทย และก็คำว่า 89 นั่นเองค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ